ยังไม่ทิ้งหาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมและคำถามในช่วงเวลานี้คือหาดใหญ่กำลังอยู่ในเฟสของการฟื้นฟูและตั้งเป้าจะเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กลับมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ หกเก้า ด้วยนะคะซึ่งนอกจากสภาพอาคารบ้านเรือนต่างๆที่กำลังซ่อมแซมอยากจะซ่อมแซมกันให้ทันบรรยากาศของผู้คนก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะซึ่งที่ผ่านมาเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายคนรุ่นใหม่ในอำเภอหาดใหญ่เองจับมือกันกับหน่วยงานท้องถิ่นด้วยนะคะตั้งเป้าให้ประชาชนกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งโดยเริ่มต้นจากเด็กๆก่อนค่ะ
แล้วมาเล่นวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบอันไหนมากที่สุด
ก็บับเบิ้ลค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆนะคะที่มาร่วมสนุกกันในลานเล่นอิสระเล่นฟื้นฟูใจฟื้นฟูเมืองค่ะที่สวนหย่อมสุภสารรังสรรค์หรือว่าสวนหย่อมเสี่ยงตึงของเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมีอุปกรณ์เครื่องเคาะกระบะทรายจัดเอาไว้ให้เด็กๆด้วยสำหรับเด็กๆบางคนนะคะเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนๆในที่สาธารณะแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่น้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะโดยกิจกรรมนี้มีเพียงแค่สองวันก็คือเมื่อวานกับวันนี้ก่อนจะส่งมอบให้ชุมชนนำไปปรับใช้กันต่อไปนะคะ มีกลุ่มไม้ขีดไฟและกลุ่มมานีมานะอาสาสมัครผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ที่บอกกับทีมข่าวว่าหาดใหญ่กำลังฟื้นฟูเข้าสู่เฟสของการฟื้นฟูค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะกำลังให้ความสำคัญกับการซ่อมบ้านร้านค้าหรือกลับไปประกอบอาชีพแต่ในขณะเดียวกันเด็กๆหลายคนที่ผ่านประสบการณ์น้ำท่วมก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูทางจิตใจและอารมณ์นะคะซึ่งเด็กๆก็คือส่วนสำคัญด้วยของการสร้างบรรยากาศเมืองให้มีรอยยิ้มให้มีสีสันขึ้นมาค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยตั้งใจว่าจะชวนคนหาดใหญ่กับคนใกล้ๆเนี่ยมามารวมกันเดี๋ยวตอนนี้มีคนสมัครมาสักสิบห้า สิบหกคนจะเล่าให้เขาฟังว่าเบื้องหลังของการคิดของเล่นเนี่ยมันคิดจากอะไรมันมันคุมโทนสียังไงมันมันออกแบบอะไรได้บ้างของของใกล้ๆตัวมันทำของเล่นให้เด็กยังไงได้บ้างก็หวังว่าคนแถวนี้จะช่วยมีเด็กอยู่ประมาณสักแปดหมื่นกว่าคนนะที่รับปัญหาจากตรงนี้ก็คิดว่าเราเราเป็นแค่ไม้ขีดไฟที่จะมาช่วยจุดประกายให้แล้วที่เหลือน่าจะเป็นเรื่องของคนท้องถิ่นที่จะต้องช่วยกัน กอบกู้วิกฤตในใจเด็กๆให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
จากข้อมูลพบว่ามีเด็กมากกว่า แปดหมื่น คนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหาดใหญ่จนถึงขณะนี้นักเรียนเริ่มเปิดเรียนแล้วค่ะแต่ว่ามีนักเรียนกว่าร้อยละยี่สิบที่ยังไม่ได้เข้าเรียนและน่ากังวลว่าอาจจะหลุดออกจากระบบการศึกษาด้วยค่ะนอกจากการฟื้นใจเด็กๆแล้วชุมชนรอบนอกและย่านเศรษฐกิจสำคัญของเมืองหาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมได้เตรียมจัดงานหาดใหญ่ New Year สองพันยี่สิบหก ระหว่างวันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม บริเวณย่านการค้ากลางเมืองหาดใหญ่ด้วยนะคะโดยเริ่มติดตั้งเวทีย่านถนนธรรมนูญวิถีต่อเนื่องไปที่เสน่หาอนุสรณ์เปิดเมืองครั้งแรกหลังน้ำท่วมหาดใหญ่ค่ะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างททท.
และเทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อส่งสัญญาณค่ะว่าหาดใหญ่กำลังฟื้นฟูและประเมินด้วยว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่า ห้าหมื่น คนสร้างรายได้หมุนเวียนมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทซึ่งถือเป็น ครึ่งหนึ่งของช่วงปกตินะคะคุณผู้ชมส่วนผู้ประกอบการที่พักโรงแรมร้านอาหารต่างๆอยู่ระหว่างการฟื้นฟูและการเปิดให้บริการไปแล้วอย่างน้อยร้อยละสามสิบ เจ้าของร้านค้าในเมืองหาดใหญ่ก็พยายามที่จะนำสินค้า ที่เสียหายแต่ว่ายังพอใช้งานได้เอามาขายกันแบบลดราคาด้วยค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าโอเคไหมคะคือจัดงานในเมืองอย่างเงี้ย
คิดว่า
ก็เป็นความหวัง
ความหวังแต่จะดีหรือไม่ก็ต้องดูวัน
พรุ่งนี้
เริ่มจากพรุ่งนี้ค่ะ
อืมค่ะอย่างนี้เราถือว่าฟื้นตัวแล้วยังอะคะหาดใหญ่ยังเลย
ยังค่ะ ยังค่ะ ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเพิ่งฟื้นได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคุณดูสิคุณเดินดูได้เลยครั้งนี้เขาไม่สามารถเปิดได้นี่เปิดร้านหนึ่ง
อืม อืม
นวดเปิดร้านหนึ่ง
ส่วนกิจกรรมภายใต้โครงการหาดใหญ่ Rise Up นะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และภาคีเครือข่ายเพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวหาดใหญ่ในช่วงปีใหม่ก็ยังคงมีผู้คนมาถ่ายภาพเช็คอินทางม้าลาย สิบ แห่งใน สามสิบสาม จุดทั่วเมืองด้วยนะคะเริ่มจากถนนย่านเศรษฐกิจหาดใหญ่อย่างเช่นแยกโอเดียนถนนนิพันธ์สงเคราะห์วงเวียนน้ำพุ โดยทางททท.เองก็ได้เปิดโครงการ Amazing หาดใหญ่ Happy Bus ด้วยนะคะโดยมีรถสาธารณะฟรีค่ะฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวหาดใหญ่หลังจากเกิดอุทกภัยโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดรถมินิบัสขนาด ยี่สิบ ที่นั่ง สี่ คันด้วยกันจัดไว้ให้บริการในเขตเมืองหาดใหญ่ด้วยนะคะโดยโครงการนี้ค่ะตั้งเป้าช่วยเพิ่มโอกาสการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่การกระจายรายได้ไปสู่ผู้ประกอบการโรงแรมร้านค้าและภาคบริการต่างๆพร้อมทั้งฟื้นฟูภาพลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่ให้กลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความพร้อมและมีศักยภาพรองรับผู้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งโดยคาดว่าจะมีผู้มาใช้บริการไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ